ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับที่ เทรดหรือยังไม่มีบัญชีเทรดผมไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้อยู่ในของกระดานของ OKX นะครับ ก็มันมีกระดานที่เราสามารถติดตามได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเรากดติดตามก็ได้หรือเป็นกระดานที่แนะนำให้เพื่อนๆคลิกไปที่คำว่าแผนผังผู้นำนะครับไม่ใช่แนะนำผมพูดผิดนะแผนผังผู้นำนะครับของในกระดาน OKX นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับนี่คือ ประวัตินะครับแต่ละคนที่เขาหมายถึงว่าร้องขอหรือว่าลงทะเบียนไว้หรือเหมือนคุณเทรดแล้วก็คุณอยากจะโชว์โปรไฟล์ไม่ใช่โชว์หรอกครับว่าอยากจะสร้างโปรไฟล์มานะครับเราก็สามารถดูได้นะครับว่าเขาเปิดออเดอร์อะไรเมื่อเรากดติดตามปั๊บเนี่ยถ้าเกิดเขาเปิดออเดอร์ long แทงขึ้น หรือแทงลงเราก็จะเห็นราคาณ real time ตรงนั้นได้เลยนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับในบางคน 60,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือหมายความว่าเนี่ยสถานะต่างๆที่เขาแต่ละคนนะครับผม ROI นะครับก็เพื่อนๆลองศึกษาเพิ่มเติมนะคลิปนี้ผมแค่มาบอกว่ามันมีข้อมูลดีๆแบบนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีให้ดูว่าฝั่ง short ฝั่ง sell เป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับก็อยู่ใน OKX นะครับอยู่คำว่าแผนผังผู้นำครับผม